สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราชนะครับ พามาชม KUBOTA DC70 นะครับรถเกี่ยวข้าวของเสี่ยแมนนะครับผม วันนี้ก็ป๋าโอนนะครับรับหน้าที่เป็นคนขับนะครับ control เจ้า DC70 นะครับ ข้าวค่อนข้างหนานะครับ รุ่นนี้หลังคาไม่ต้องนะครับป๋าโอนบอกว่าเย็นสบายนะครับ ลุยโคลนเลยนะครับวันนี้ เขมราชไม่กลัวน้ำกลัวโคลนนะครับ ลุยโคลนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบใกล้ๆนะครับ ก็หลายพื้นที่ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ เห็นว่าพายุยังไม่หมดนะครับวันที่25เอ้ย วันที่27นะครับพายุก็จะเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นลูกสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ ทีมงานเข้าบ้านยากนะครับ โจ้ไม่ได้ โจ้ไม่ได้นะ พี่น้องมารับชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับสำหรับรถเกี่ยว DC70 นะครับ KUBOTA DC70 ของเสี่ยแมนนะครับ นะ เดี๋ยวอีกสักพักก็หมดหน้าฤดูเกี่ยวข้าวก็จะเป็นหน้าที่ของ ทีมงานถมที่นะครับทีนี้ ก็ รอให้ดิน แห้งดีก่อนนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวใหม่ๆนี่วิ่งไม่ได้แน่นอนนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้เลื่อ6ตัวนะครับ อุ้ยไม่ใช่นะฮะใช้5ตัวนะครับ พูดผิดนะครับ ไปจำของ DC93 มานะครับ DC93 ช่วงล่างเขาจะใหญ่นะครับ เขาจะใช้โรลเลอร์ทั้งหมด6ตัวนะครับ DC93 นะ ก็ถ้ามีเสียงลมแทรกเข้ามาก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่า ลมค่อนข้างแรงนะครับ ป๋าโอนเนาะคือจวดถึงว่ามันนี่ สำหรับรถเซแมนก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ ที่ ได้มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ ภาพก็อาจจะดูย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ เมื่อกี้ลองขึ้นไป ข้างๆกับป๋าโอนแล้วนะครับมันมุมถ่ายก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับเพราะว่า มันแคบนะครับก็เลย โดดลงมาข้างล่างนะครับ ป๋าโอนสายลุยนะครับ รุ่นนี้ไม่กลัวร้อนนะครับ หลังคาไม่ต้องใส่เลยนะครับรุ่นนี้ก็ไม่รู้ สาเหตุนะครับที่ไม่ใส่หลังคาเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวถามเสี่ยแมนก่อนนะครับว่าทำไมไม่ใส่ราคานะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ KUBOTA DC-70 นะครับของเสี่ยแมนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ